สวัสดีครับเพื่อนๆพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆออกต่างจังหวัดกันบ้างนะครับมาที่จังหวัดอ่างทองนะครับเพื่อนๆก็เป็นบ้านเกิดของแอดมินนี่เองนะครับเพื่อนๆมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นี้ก็เป็นสูตรเด็ดนะครับเพื่อนๆกับบรรยากาศแสนจะอบอุ่นนะครับแล้วก็ร้านนะครับสะอาดสะอ้านน่านั่งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับเพื่อนๆก็มีทั้งเมนูนะครับจ้ำบะขนมหวานนะครับเพื่อนๆแล้วก็เมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับทั้งน้ำทั้งแห้งนะครับเครื่องนะครับก็จะประกอบด้วยตัวไก่ตุ๋นนะครับเป็นเนื้อน่องนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไก่ฉีก แล้วก็ตัว ปีกนะครับเพื่อนๆข้อไก่เท้าไก่นะครับเพื่อนๆก็บรรยากาศดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับก็ลูกค้านั่งรอกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆแล้ว ก็เวลาขายนะครับเปิดขายกันตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆจนกว่าของจะหมดนะครับส่วนมากนะครับจะไม่เกินประมาณ 15 นาฬิกานะครับหรือบ่าย 3นะครับเพื่อนๆช่วงพีคช่วงแน่นนะครับคือช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับร้านก็จะคนเยอะหน่อยนะครับน้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆซดน้ำซุปซดร้อนๆนะครับและรสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นมากเลยนะครับเพื่อนๆกลิ่นของน้ำซุปมีความหอมนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆเนี่ย กำลังดีเลยนะครับไม่หอมจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับและราคานะครับเพื่อนๆเริ่มอยู่ที่แค่30 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาแบบนี้ ถ้ามาในเมืองกรุงนะครับก็หาไม่ได้แล้วนะครับราคา30 บาท มีทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่นะครับเส้นบะหมี่นะครับแล้วก็ ตัวเส้นมาม่า ยำๆนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งได้นะครับเพื่อนๆผักเคียงนะครับก็จะมีตัวใบโหระพามะระสดนะครับแล้วก็ถั่วงอกสดนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เจ้าของร้านภูมิใจมากๆภูมิใจนำเสนอนะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับ ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองนะครับเพื่อนๆก็เจ้าของร้านรับประกันยืนยันเลยนะครับว่าที่หนึ่งแน่นอนนะครับ น้ำดื่มก็เป็นน้ำดื่มฟรีนะครับบริการตัวเองนะครับเพื่อนๆน้ำแข็งน้ำเปล่าสามารถกดทานกันได้เลยนะครับ ร้านก็จัดได้สะอาดน่านั่งทานมากๆนะครับเพื่อนๆรับประกันความสดสะอาดนะครับเพราะเจ้าของร้านก็จ่ายตลาดทุกวันนะครับเพื่อนๆไม่มีของตกค้างของเก่าแน่นอน นี่ครับก็จะเป็นไก่ฉีกข้อเท้า แล้วก็ตัว น่องไก่ตุ๋นนะครับ เปื่อยนุ่มกำลังดีเลยนะครับไม่เละจนเกินไปแล้วก็กำลังเด้งๆตึงๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เอาหม้อรอด้วย
เรียบร้อยครับ1ชามนะครับชามนี้ก็สั่งมาเป็นเมนูเส้นเล็กนะครับเพื่อนๆเส้นเล็กน้ำ30 บาทนะครับชามนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับว่าจะเยอะ และอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
บอกให้สร้าง
ก็
signature
เอามาตั้งนะครับความหอม มาแล้วนะครับน้ำซุปถือว่าหอมเลยนะครับเพื่อนๆได้อรรถรสมา1อย่างนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้าน้ำซุปเด็ดนะครับทุกอย่างมันจะมาเองนะครับเพื่อนๆ
งานเยอะไง บอกแล้วให้สร้าง signature สร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง
เป็นหัวใจสำคัญของก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับตัวน้ำซุป กระเทียมเจียว ผักโรยนะครับแล้วก็น้ำ พวกเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับนะดูเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงร้านนี้นะครับปรุงเองนะครับเพื่อนๆตัวเนี่ย
แต่ใครจะถามว่า มันตีแล้ว สักตี
พริกเผาเนี่ยสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับทั้งเอาพริกมาตากนะครับเพื่อนๆเป็นพริกจินดานะครับแล้วก็มีพริก สดพริกขี้หนูนะครับเพื่อนๆ ตากจนแห้งนะครับแล้วก็เอาไปโขกนะครับโขกแล้วก็เอามาผัด เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
โบราณ
แล้วก็ถั่วคั่วเนี่ยครับเพื่อนๆนี่หัวใจหลักสำคัญเลยนะครับถั่วคั่ว
เพิ่งคิดเมื่อวานโบราณแล้ว
สำหรับเพื่อนที่เพื่อนนะครับที่ชอบทานถั่วคั่วนะครับกินกับก๋วยเตี๋ยวทั้งน้ำ ทั้งแห้งได้หมดนะครับและถั่วคั่วร้านนี้อย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆคั่วกันสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอามาโขกเองนะครับทั้งคั่วทั้งโขกเอง
เฮ้ยลีน่าจังเขาปรุงเหรอ
มันก็จะได้ layer นะครับมีทั้งเม็ด ใหญ่ๆเล็กๆหรือป่นๆปนกันไปโอ้โหอย่างมัน ทานแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับผักสดแก้มนะครับก็จะมีให้ตัวใบโหระพานะครับตัวมะระสดนะครับแล้วก็เป็นถั่วงอกสดนะครับเพื่อนๆ ผักสดนะครับแก้มฟรีไม่อั้นนะครับสามารถทานได้เลยนะครับเพื่อนๆ30 บาทเมนูนี้หาทานยากแล้วนะครับราคานี้นะครับเพื่อนๆและนี่ครับน้ำขัน เย็นชื่นใจชุ่มคอจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่พริกป่นแบบธรรมดาก็มีนะครับรับประกันนะครับเพื่อนๆเผ็ด เด็ดอร่อยมีความหอมนะครับตัวพริกป่น คั่วหอมๆเลยนะครับแล้วก็ ป่นได้กำลังดีเลยนะครับดูไหมครับเพื่อนๆอย่างแจ่ม และ น้ำซุปนะครับกลมกล่อมละมุนลิ้นมากๆนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อยแล้วนะครับแต่สายทานรสจัดอย่างผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับตัวพริกเผานะครับจะอร่อยขนาดไหน ก็สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวพริกเผาเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเป็นตัวชูโรงเลย เส้นกำลังดีนะครับเพื่อนๆกำลังสวยเลย เส้นเล็กเนี่ยนะครับถ้าลวก นานเกินไปมันเละก็ไม่อร่อยนะครับเนี่ยลวกขนาดนี้กำลังดีนะครับเส้นกรุบกริบกำลังดีเลยนะครับ30 บาทนะครับมีอิ่มไป1มื้อเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่มะระมันเน้นๆเลยนะครับชอบทานมะระอยู่แล้ว โดนน้ำร้อนนะครับก็จะมีความกรุบกรอบนะครับ อันนี้เป็นไก่ฉีกนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเครื่องนะให้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับราคา30 บาทเท่านั้นเอง แจ่มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ถั่วนะครับเนี่ยมันเป็นเม็ดๆเป็น บดๆเป็นแบบมันเป็นแบบหลายโวลุ่มนะครับมีทั้งแบบละเอียดมาก ละเอียดน้อยนะครับหรือว่าเป็นเม็ดๆอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นสีสันของการ handmade นะครับ เป็นการทำด้วยมือนะครับเพื่อนๆมันจะอร่อยนะครับเพื่อนๆ
ผมว่าจะไม่บอกใคร
ถั่วคั่วหอมมากๆ ยิ่งถ้าทานแห้งนะยิ่งเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆถั่วคั่วแบบนี้นะครับ แจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆซูสเส้นเนี่ยอย่างมันเลย
อ้าว เรียกนะพอเลี้ยงนะพรอีกแล้ว
น้ำซุปรสเด็ด ทั้งหอม กลมกล่อมนะครับแล้วร้อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆกับถั่วคั่วพริกป่นโอ้โหมันโคตรเข้ากันเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็ถือได้ว่า30 บาทคุ้มค่ากับมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ทานก๋วยเตี๋ยวไก่ดุเดือดนะครับเผ็ดร้อนสดน้ำซุปชุ่มคอชื่นใจมาแล้วนะครับมาตบด้วยขนมหวานนะครับ ถ้วยนี้แค่30 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เครื่องนะครับก็จะมีเป็นตัว ลูกชิดนะครับหรือว่าลูกจากเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวขนมปังนะครับเป็นขนมปังกระโหลกนะครับหั่นเป็นชิ้นๆนะครับก็ สูตรโบราณขนาดแท้นะครับมีแค่นี้แหละครับเพื่อนๆแค่นี้ร้อนๆนะครับทานแล้วมัน ชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับจ้ำบ๊ะถ้วยนี้นะครับหรือขนมปังเย็นนะครับเพื่อนๆราคาก็10 บาทเท่านั้นเองนะครับป้านๆรสชาติแบบดั้งเดิมนะครับทานแล้วคิดถึง ในวัยเด็กนะครับสมัยก่อนทานก็ถ้วยละ 2-3 บาทนะครับปัจจุบัน10 บาทนี่หาทานยากแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีทั้งแบบใส่นมนะครับหรือว่าเพื่อนๆไม่ชอบทานนมก็เป็นน้ำตาล น้ำหวานแดงเพียวๆนะครับเฮลบอยหอมๆอย่างชื่นใจชุ่มคอมากๆเลยนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับทานเผ็ดๆมานะครับดับด้วยตัวนี้นี่คือจบเลย เนี่ยครับมันต้องก็สับๆกันหน่อยนะครับให้มันเข้าๆกันหน่อย แล้วขนมปังนะครับชุ่มไปด้วยตัวน้ำหวานกับนมโอ้โห อย่างเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ผมทำนะครับช่องจริงจังกับเรื่องแดกนี้ฝากเนื้อฝากตัว ให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดบรรยากาศอบอุ่นนะครับสำหรับผมนะครับก็จะทำแบบร้านบ้านๆแบบนี้นะครับหาทานแบบถูกๆราคาหลักสิบนะครับเพื่อนๆก็20 30 40กันไปนะครับเพื่อนๆก็ในบรรยากาศแบบอบอุ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ของกินของอร่อยนะครับที่ทำให้ เราได้หวนคืนในวัยเด็กนะครับและสำหรับแถวนี้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ยังมีเสื้อผ้าขายนะครับ ตัวหนึ่งก็10 บาท20 บาทนะครับเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะครับก็ลองแวะมาดูได้นะครับ หน้า บ้านครูต้อยนะครับ คลองขนาดนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับคลิปนี้นะครับทางช่องจริงจังกับเรื่องแดกก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
バイバイ。